มันดังอะเปี้ยงเปี้ยงดังเปี้ยงฟ้าผ่า ฟ้า
6 8
เจ้าจะเอาสองตัวเหรอ
เอาสามตัว
ขาดไหม วันนา วังมาพึ่งบารมี ลูกขอให้ได้กำไรทวนหน้า สมดังเจตนา ที่มาขอพรพ่อดำนับจากนี้ไปขอให้สุขลำสุขสีสมหวังดังคำที่พ่อดำประทานเศรษฐี ทุกคน เอ่ยสาธุสาธุสาธุ 9 หาบ นะคะหาบเงินหาบทองส่วนปลาเงินปลาทอง900ปลาเงินปลาทองนะคะ964 964คู่นะคะไม่ใช่ตัว964คู่ จดด้วยนะ964นะคะปลา
ปลาเงินปลาทอง964คู่
ขอพ่อดำประจงประถ้าเลขส่วนหนึ่งส่วนใดเกี่ยวข้องสัมพันธ์บุญบารมีญาณบารมีของพ่อดำขุนหาญชาญชัยเปิดขอพระองค์ท่านจงเปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยญาณบารมีของพระองค์ท่าน จงเปิดด้วยเถิดนะพุทธเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุ
ตอนนี้ปู่ก็ลงประทับร่างทรงแม่เหมียวแล้วนะครับ
มันดาสัลลัมบนชมพูทิน
โปรดสังเกตที่มือนะครับ
โอ้คุณจะกินหมากแซ่บกับวันนี้
ปู่อยากกินหมาก
กินหมาก ข้าวกินหมาก
โกกัมมาโพเชเตโกมาปะมาโม เปิดนานาตัวเย็นโด จะเดียว จินยานาเปิดแล้วนำมาพาละจะมากมีมองว่าเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นมองว่าเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นเอาพวกเจ้าก็ไม่ฝืน แต่พอดีมาเลือน มันเกิดดังคลื่นดังคลื่นดังคลื่นละจะลูกยา มันดังอะเปี้ยงเปี้ยงดังเปี้ยงฟ้าผ่า มันดังเปี้ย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 งฟ้าผ่าแล้วก็เอาไปลอยฟ้า 6 8 5 6 18เข้าใจไหมลูกยา พวกเจ้าหาบเงินหาบทองมา เป็นขบวนไหมลูกข้า แน่ใจเหรอว่าเป็น เจ้าอยากได้สีอะไรลูกข้า
สีแดง
สีเทาไม่เอาใช่ไหม
เอา แบงค์สีเทาปู
เจ้าจะหาบสีอะไรกลับไป
สีเทา สีทองด้วย
เจ้าจะหาบสีอะไรกลับไป เจ้ายังไม่พร้อมใจกัน งวดนี้เจ้าจะได้500,000บ้านเจ้าสามแยกเลี้ยวขวา โกนตาโซนตาหลังคามันบังหน้าค่ะ เท่าไรมนุษย์ เท่าไร
2,000
เท่าไร
2,100
เท่าไร
2,200
เจ้าจะเอาสองตัวเหรอ
เอาสาม
ขาดไหม
ขาด
ย่ายูโมไหน
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เต่าตัวนี้มันแปลกมันร้องแหกแหกมันร้องแหกแหก เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจปู
เอาเต่าตัวนี้มาร้องแปลกแปลกมาร้องหกหก ข้ายังไม่ได้บอกเลขพวกเจ้านะ
อ้าว
ข้ายังไม่ได้บอกนะ
ไม่ได้บอก
สามตัวนะคะ
ผู้ใดรีบผู้นั้นได้ช้า หวยไตโชว์มา ลอตเตอรี่มาขายแทนที่มันจะซื้อไว้ถูกรางวัลที่5
พี่สาวใช่ไหมคะ
เคียนโต เคียนโตโกมาถ้ามันซื้อมันถูกไปแล้วงวดที่แล้ว ไม่เอาไปก่อนไปก่อน ใช่ไหมลูกยา
ปฏิเสธ
สมน้ำหน้า
ไม่เอานะปูเนาะ
โอ้ยชามโอโชตามา
ปูให้รู้ใหม่สิคะ
ชาโตกันโดดูดีๆลูกยาเกนโตโต เกนโต
สอง
เกนโต
สาม
กวนตามา
สี่
กวนตามา กวนไตโชโร
หนึ่ง
เกนโตยามา เกนโตโรยามากวนไตมา กวนโตยา เกนโต
หก
เกนโตเกนโตมาอาโชได้ไหม
หนึ่ง
เกนโต
สอง
เกนโต
สาม
กวนโตมา
สี่
เกนโต
ห้า
เกนโต
หก
กันเต
เจ็ด
กวนไต
แปด
เกนโต
เก้า
เกโชโตมา
สามตัว
เก้า
เกนโตเซโตมาปัวเซโตมาปะเกนโตจ้ะ
ก็มันโง่อย่างงี้มันถึงไม่รวย
เจ้าหาปลาเงินปลาทองปลาคือ
แปด
8 4 6เอาเลยเด้อผู้ใดได้แล้วเขาได้สามตัวนะ
สาธุปู่ ลูกมีเงิน
6 กับ 9ตัวเดียวกันแค่นั้นแหละจบ
แล้วข้าบอกว่ามันร้องอะไร
6 6 8 8
เจ้าก็เอาไปใส่88ไปใส่68โอ้ยข้าไม่ได้บอก
สาธุสาธุค่ะ
ข้าไม่ได้บอก เจ้าจะได้ เจ้าทำกำไรมาให้เขานะลูกยา
ค่ะปู่ค่ะ
งวดนี้ข้าให้เจ้าเป็นทุน
ค่ะปู่
งวดหน้า
จะนำมาให้ค่ะ
ให้เจ้าสนับสนุน
ค่ะปู่
ให้แม่เจ้าละบุญมีแต่ทอง
ค่ะ
เอาทองไปไว้ที่บ้าน ทองม้วนทองเอกทองไทยทองทุงทองที่ทองตยามาทองทอง
ค่ะ
ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ทองทอง
เป็นทอง ฝอยทองต้องหยิบต้องหยอด
ค่ะ
เกนโตโซ อันนี้ของข้า
ให้ปู่เลยให้ปู่เลย
อันนี้ของข้า
หนูไม่หวงหนูไปเอาใหม่ดีกว่า
ดีมากเอาไปเต็มเต็มเลย
เออ
เจ้าเดินไปหน้าศาลข้าไปดู
เจ้าค่ะ
อ้าวเจ้าเดินไปตอนนี้แหละ
เจ้าค่ะ
เจ้ามองหน้าข้าแล้วเจ้าจะเห็น
จ้า
บ้านข้ามีหลังคานะ บ้านข้ามีหลังคานะ
มีปู่มีอยู่ เดี๋ยวจะทำหลังคาให้ปู่เดี๋ยวจะทำบ้านให้ปู่อยู่เด้อเดี๋ยวจะทำศาลให้ปู่ใหม่อยู่
มองเข้าไป
มองเข้าไปข้างในอ่ะป้า
พวก และมนุษย์เขาเอารางวัลไหนกันล่ะลูก
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามเอาหมดทุกรางวัลนั่นแหละ
มันไม่มี
ไปข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังเนี่ยก็ได้
เอาเลขท้ายสองตัว
ไปเลี้ยวไปข้างในแม่
เจ้าซื้อเลขนี้ข้าให้เจ้า11เจ้าไปซื้อ11 511
อยู่หลังคาก็
ไปซื้อลอตเตอรี่นะไม่ใช่ ให้ซื้อลอตเตอรี่511ข้าชาต่อ511 511ข้าให้511
เออ จดอีก
จดไป
เอาเร็วรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่มา
มามามา ว่าได้ก็มา
ก็เห็นอยู่หัวช้างเป็นอะไรเป็น99
จะเป็น99ค่ามีค่าบอกมี99ไหม
ไม่มี
99เป็นอะไร6 6โอเค
เนี่ย
เจ้าไปซื้อลอตเตอรี่
สาธุปู่
ถ้ามนุษย์มันไม่เบี้ยวมันก็จะเป็น
แม่นมันบ่
6699 6699 69 69
เข้าใจไหมลูกยา
เข้าใจ
ที่ข้าให้พวกเจ้าคือ
6 6 6 9
ที่ข้าให้พวกเจ้าคือ เดี๋ยวเจ้าลำให้ข้าข้าถึงบอกดีกว่า
ลุกขึ้นรับ
พวกเจ้าลำให้ข้าข้าจะบอก ลำหมดทุกคนแล้วจะเอาไหม ข้าจะให้แบบไม่ต้องแปล
ก็บอกกันเลยรับเดี๋ยวกันติรับ
เปิดออกกระเป๋าออกพ่อจะเปิด
จะยังไง
รวยทันใจโซโลมาปาโตโซโลมา
ไม่หรอกมา
ปา
ไม่กระบอกว่าจะจับเปิดเพลงเด้อ
ป้าป้า
รวยรวยรวย
ป้าป้าข้างพี่ ข้างพี่แม่ข้างข้าง
รวยรวยรวยวันนี้ใครมารวยแน่นอนสามตัว
รวยรวยรวยจ้า
ใจดีใจดีโอ้ย ออกไป
บ่ฟอนบ่ถือเลขไปบ่ฟอนบ่รวย
861อุ้ย864 864นะครับท่านผู้ชมปู่ ประทับร่างเขียนให้นะครับ864
โอเคหรอโตน่ะ
ขอบคุณนะครับ ปู่บอกว่า ต้องรำให้ปู่ก่อนนะครับเดี๋ยวปู่จะบอก ไม่ต้องแปลปัญหานะครับ เดี๋ยวปู่จะบอกให้ตรงๆเลยนะครับ
ไม่มาไม่ได้นะบอกเลยบอกแล้วนะ
เดี๋ยวพอลำเสร็จเดี๋ยวปู่จะให้ ไม่ต้องกลับนะครับให้ตรงๆ ไม่ต้องแปลครับ เมื่อกี้ ปู่เขียนใส่มือให้864นะครับท่านผู้ชม รวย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 
เห็นไหมโชว์มา เห็นไหม
นี่ตัวยังแน่ครับ เริ่มจากข้างในครับ เริ่มจากข้างนี้
แล้วเจ้าหลุดลำทำไม ไปต่อเลย
นี่คือตัวเลขที่ปู่ ลงนะครับ แล้วก็เขียนให้เป็นตัวเลขตัวนี้ขึ้นมาครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปู่จะลำปู่จะลำ ลำแล้วดูนะ ข้าให้พวกเจ้าแล้ว เดี๋ยวเจ้าบอกเอาไม่ได้ มือเขียนไปแล้วเท้าเขียนไปแล้ว ปู่ลำ
แค่นี้มันก็ชัดเจนแล้วจะเอาอะไรกันตั้งไหน
อ้าวเจ้าดู
ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวก็สับสนกันอีก
อ้าวเจ้ามาถ่ายใกล้ๆไปทีละตัวให้เขาเห็น น่ะ เห็นไหม
เป็นตัวไหน
เอากองยาวมาให้ค่ะ เอากองยาว กองยาวปะเท่งมงปะ
มีเลข8เลข6เลข4
ปะเท่งมง
กองเงาให้ปูแน่
เต็มเต็มเต็มตีอยู่นี่
แล้วก็11
อะไรกัน
ออกมา
ไม่ต้องแปล
91อยู่นอกวงกลมนะครับท่านผู้ชม
คราวที่แล้วก็ให้แปลไหมไม่ต้องแปล
ทางนี้ทางนี้
เปิดแล้วแปลกันทำไมนักหนา
นี่เจ้าดูนี่รูปอะไร รูปอะไรเจ้าตอบค่ะ
4 6 8อยู่ในวงกลม91อยู่ข้างนอก
สาธุสาธุสาธุ
นี่คืออะไร
ปลา
ปลาปลา
ปลา
อันนี้
ปลากี่ตัว
ปลาหนึ่งหนึ่ง
ปลา มันมาเป็นคู่
ปลามี964คู่ปู
ปลามันมาเป็นคู่ มันอยู่ในน้ำ
น้ำก็ถึง
ปลามันมาเป็นคู่ มันอยู่ในน้ำ
คู่อยู่ในน้ำก็คือ
ค่ะให้จะเอาเจ้ากองยาวมาให้ค่ะ
กองยาวว่าได้เห็นกองยาวน่ะนะนักดนตรี
กองยาวมาให้ค่ะ
กองยาว
เข้าใจไหมมาเป็นคู่ มันมาได้ทั้งบน มันมาได้ทั้งล่าง เผลอๆมาหมด มาเป็นขบวนรถที่เจ้าแห่หาปลาทองมา
ใช่ไหมแค่
เอานี่แหละ เอาเจ้ารับไป
มาหน้าเสียดาย
เราสิล้ำหายผู้ดำ
อยู่เด้อค่ะปู
โอ้ยลูกหลานกูทุกคนลูกหลานกูทุกคนลูกหลานกู
สาธุสาธุ
มีบารมีทุกคนนะลูกนะมีบารมีทุกคนนะ
สาธุ
ปู่ประสงค์อยากจะสร้างองค์พญานาคนะลูกนะ
ค่ะผู้ขาขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาผู้ขาจะมาซอยสร้าง
อยู่
นั่นรับมาแล้วอดมาแล้วปู
เอาใหญ่ขนาดไหนล่ะปูให้โชคให้ลาภลูกเด้อให้โชคให้ลาภลูกเด้อปูเด้อปูสิมาสั่งมาชวนมาแต่ทางอุบลอุบล
สนใจไหมปู
เอ้ย ก่อนแน่
ไม่เป็นไรดอก
เพิ่นได้บอกอยู่
มันชนกันมันชนกัน
เขาส่ง
เอาส่วนกันไหมว่ามาปูนี่เพิ่นสิมาซอยองค์ปู่พ่อองค์พ่อเฮา
ส้นกันเนาะ
เพิ่นจะมาซอย
ง่ายเนาะปู่เนาะช่วยสร้างบารมีลูกหลานก็จะเป็นสื่อนำทางให้
ค่ะ
ปู่ให้เด็ดๆหน่อยพูดกันตรงๆนะปู่นะ
ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
เน้นย้ำเนาะ
เหยียบไปแล้ว สาธุ 84เหยียบ สาธุสาธุ 84ก็เหยียบไปแล้ว ผู้เอ้ยผู้ขาได้มาถวายไข่ อย่าให้มันอ่านเด้อปูเด้อ
เอารถเอาปูเอาเลยปู
ให้มันได้เต็มเต็ม
ร่างทรงอีกท่านหนึ่ง
เอาเลยปูเอาเลย
บอก
เอาเลยปูเอาเลย
684ปู่เหยียบไว้ให้แล้วนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ
มาแม่น้อมน้อมน้อม
4
84 84
4
84 84